สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับ กับแกล้มนี่ หัวปลากะพงฮะนู่นนู่นนู่นพี่ชายมาฝาก ด่าดิเอ้ยด่าด่า วันนี้เราต้มยำนะฮะ อ่ะ คั่วเครื่องไปก่อน โอ้ ด่าดิเลย นี่ครับเครื่องเทศเรา ไก่ย่างก็มีนะฮะดูฮะไก่ย่างโหเอ้ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว คั่วเครื่องหอมก่อนเด้อ งานจุดเอ้ย เคยกินไหมหัวปลากระพง
ยังไม่เคยเลยเนี่ย
นี่
ต้องลอง
อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ล้างเกลือ ยอด ไม่คาวครับ น่าจะคาวเดียวเบิร์ดอีละ คั่วเครื่องให้หอมๆไป ง่ายๆฮะ สูตรกับแกล้มฮะไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ มีอะไรก็ใส่ฮะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับเราอย่าไป หอมยัง
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วเนาะ โอ้ มาตะบนเลย อ่ะขอใส่น้ำไปเลย ใส่น้ำไป ใส่อีก เกลือ โอ้มีอะไรอีกพี่ นี่อะไรดิ
หอย
หอยอะไร
หอยหวาน
เฮ้ยกินหอยทาก หอยหวานโอ้จัดหนักจัดเต็มครับ ใส่ขนอนิดนึงฮะเครื่องต้มยำ ชึบ โอเค รอน้ำเดือด จัดไปครับดะดะ น้ำเดือดแล้วครับใส่ไปเลยครับ โอ้ย นี่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เลยใส่ไปเลยอย่าไปกลัว โอ้เดือดเลยครับพี่น้อง ปรุงแค่ชูรสพอ ไปใส่ไปเลย เด็ด โอ้ เดี๋ยวเอาไปปรุง ต้นหอม ใบกะเพราไป เด็ดอีกแล้ว นี่ อันนี้พริกนะ ขออนุญาตใช้มือนะฮะ นี่พริกที่เราบุบเอาไว้ อร่อยแล้ว ปลานิดนึง ไม่เว้ย นี่ครับ ชาติเนื้อปลาเนี่ยโหโคตรสุดเลย ปลากะพง เมนูกับแกล้มนี่สุด นาไปเลย ไม่ร้อนไม่ร้อน
คนมักตา
มันปลาทูเลยวะ
เบาๆเนาะ
ดะดะ
บางนะ
เอ๊ะ รสชาติปลากะพงไม่ผิดหวังครับ สุด ดะดะ